คุณผู้ชมคะ อิสราเอลและฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวกัน โดยจะมีขึ้นเป็นเวลา สี่ วันเพื่อที่จะปล่อยตัวประกัน ห้าสิบ คน ขณะที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลยืนยันว่าการทำสงครามจะเดินหน้าต่อไปหลังจากข้อตกลงนี้ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ออกแถลงการในวันนี้ว่าฮามาสและอิสราเอลตกลงที่จะหยุดการสู้รบชั่วคราวเพื่อมนุษยธรรมเป็นเวลา สี่ วันซึ่งอาจจะขยายเวลาออกไปได้นะคะ การเริ่มต้นข้อตกลงจะประกาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าหลังจากที่ได้ออกแถลงการก็หมายความว่าอาจจะเป็นช่วงสายๆของพรุ่งนี้ การยุติการสู้รบชั่วคราวเป็นผลจากการพูดคุยโดยกาตาร์ อียิปต์และสหรัฐ โดยมีเงื่อนไขว่าจะปล่อยพลเรือน ห้าสิบ คน ก็คือตัวประกันผู้หญิงและเด็กที่ถูกคุมตัวในกาซาแลกเปลี่ยนกับผู้หญิงและเด็กชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำของอิสราเอล หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นี่ก็คือบรรยากาศการประชุมของคณะรัฐมนตรีอิสราเอลเป็นไปอย่างเคร่งเครียด เพื่อหารือเรื่องข้อตกลงหยุดศึกชั่วคราวค่ะ สื่ออิสราเอลรายงานว่าคณะรัฐมนตรีถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูร้องขอให้
עכשיו לפנינו הערב החלטה קשה,
รัฐบาลสนับสนุนข้อตกลง เพื่อเปิดทางให้
אבל היא החלטה נכונה.
ปล่อยตัวประกันผลการ ลงคะแนนก็คือ
כל גורמי הביטחון תומכים בה
สาม เสียงจากคณะรัฐมนตรี
באופן מלא.
สามสิบแปด
הם הבהירו במלוא הערכתם המקצועית
คนไม่เห็นด้วย นายกรัฐมนตรีอิสราเอล
שביטחון כוחותינו יובטח בימי הפוגה
ระบุก่อนที่จะเริ่มประชุมย้ำว่าอิสราเอลอิสราเอล
ושהמאמץ המודיעיני יישמר בימים אלה.
อยู่ในภาวะสงคราม การหยุดยิงเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้น
יש בחוץ דיבורי הבל, כאילו אחרי ההפגה להשבת, ההפוגה להשבת חטופינו, אנחנו נפסיק את המלחמה. אז אני מבקש להבהיר, אנחנו במלחמה, ונמשיך במלחמה. נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל היעדים שלנו.
การหยุดยิงชั่วคราวนี้ก็คือครั้งแรกในรอบ หก สัปดาห์ของการสู้รบในกาซา นับตั้งแต่ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เนทันยาฮูย้ำด้วยว่าเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพื่อให้อิสราเอลได้ต่อสู้ฮามาสต่อไป ขณะที่ตัวแทนของฝ่ายฮามาสพูดกับสื่อที่กรุงเบรุตของเลบานอน ว่าการหยุดยิงก็คือการตัดสินใจที่สำคัญ และย้ำว่าเพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และ กล่าวขอบคุณกาตาร์และอียิปต์
ولكن احنا أنا بعتقد أن وأيضا بموجبها هي تبادل يعني المدنيين، نساء وأطفال مقابل نساء وأطفال من سجون الاحتلال. الخوض في التفاصيل هذا باعتقادي مش مفيد. المهم عندما ينتهي، لأنه نخشى الاحتلال يراوغ له شهر، وكلما اقتربنا من الاتفاق يعود إلى إلى الوراء. فنحن يعني باعتقادنا ما هو مطروح اليوم وما رددنا عليه ممكن أن يفتح الطريق واسعا للوصول لهذه الهدنة إذا الاحتلال يريد. أما إذا الاحتلال يريد أن يستجيب للقتل ولشراهة الدماء، باعتقادي ممكن يضع مئة عراقيل في هذا الصدد، وإحنا الساعات القليلة القادمة ستفسر عن عن ذلك.
อีกด้านหนึ่งมีแถลงการออกมาจากกลุ่มฮิสบุลเลาะห์และได้เผยแพร่ภาพนี้นะคะการพบกันระหว่างผู้นำฮามาสและนัสรัลละผู้นำฮิสบุลเลาะห์เพื่อประเมินสถานการณ์ทุกด้านเกี่ยวกับฮามาสแถลงการระบุว่าผู้นำคุยกันเพื่อย้ำความสำคัญที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อชัยชนะ ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างฮามาสและอิสราเอลก็มาจากการคุยกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะคะเพื่อที่จะหยุดยิงในพื้นที่กาซาซึ่งมีประชากรกว่าสองล้านสามแสนคนตลอดเวลากว่าหกสัปดาห์ของการสู้รบกันก็ทำให้มีคนเสียชีวิตไปแล้วในฝั่งปาเลสไตน์ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนโดยทาง ยู เอ็น ระบุว่ามีคนต้องหนีภัยการสู้รบต้องพลัดออกจากบ้านตัวเองไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนขณะที่คนอิสราเอลเสียชีวิตไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะข้อตกลงนี้ก็มาจากการทำงานอย่างหนักตามที่ทั้งสองฝ่ายขอบคุณก็คือกาตาร์อียิปต์และสหรัฐด้วยโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้พูดเป็นนัยยะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่ากำลังจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ทางนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูก็กล่าวขอบคุณสหรัฐนะคะและระบุว่าสหรัฐเองก็ต้องใช้แรงกดดันอย่างหนักเพื่อนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้แต่ซุ้มเสียงของผู้นำอิสราเอลก็ยังเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวในแง่ที่ว่าต้องการที่จะเดินหน้าสู้รบต่อไปกับกลุ่มฮามาสหลังจากข้อตกลงนี้หมด หรือว่ายุติลงนะคะซึ่งก็จะใช้เวลาสี่วันแต่นานาชาติก็ส่งเสียงสะท้อนว่าจะต้องใช้โอกาสนี้แหละที่จะนำไปสู่การหยุดยิงและหยุดการสู้รบระหว่างสองฝ่ายค่ะ นับตั้งแต่เกิดสงครามฮามาสปล่อยตัวประกันไปแล้วสี่คนนะคะมีแม่และลูกสาวชาวอเมริกันและผู้หญิงสูงอายุอิสราเอลอีกสองคน คาดว่าตัวประกันที่จะได้รับการปล่อยตัวห้าสิบคนก็จะมีคนอิสราเอลและคนอเมริกันแต่ไม่น่าจะมีคนสัญชาติอื่นๆฮามาสระบุด้วยว่าตัวประกันบางคนเสียชีวิตเพิ่มเพราะว่าการโจมตีของอิสราเอลขณะที่ครอบครัวญาติๆของตัวประกันชาวอิสราเอลก็ดีใจกับข้อตกลงหยุดยิงนะคะที่สมาชิกบางคนในครอบครัวจะได้รับการปล่อยตัวค่ะ